มาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมถ้าย้อนไปในยุคสมัยก่อนการสื่อสารของเราเนี่ยก็คือการส่งจดหมาย แล้วเวลาส่งจดหมายต้อง
ใช่ ติดสแตมป์
ติดสแตมป์นี่นะคะ เวลาติดสแตมป์ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะเอาสแตมป์เนี่ยมาสะสมกัน แต่คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะ หรือว่าเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะสแตมป์ชุดแรกเลยเอาแรกๆเลยเนี่ยเป็นสแตมป์หน้าตาแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันกับช่วงข่าวดังในอดีตค่ะ
แสตมป์ชุดที่ 1 หรือชุดโสฬส ออกเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 ประกอบด้วยแสตมป์ราคา 1 โสฬส แสตมป์อีกดวงราคา 1 เฟื้อง มาถึงล่าช้าและไม่มีการใช้งานจริงทางไปรษณีย์ แสตมป์ชุดนี้ออกแบบและพิมพ์ที่บริษัทวอเตอร์โลแอนซัน กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ในช่วงนั้นไทยยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหภาพสากลไปรษณีย์ แสตมป์ชุดนี้จึงยังไม่มีชื่อประเทศปรากฏบนดวงแสตมป์ ส่วนแสตมป์ที่สั่งพิมพ์ชุดต่อๆมา เป็นไปตามกฎสหภาพสากลไปรษณีย์ กล่าวคือ มีชื่อประเทศ ราคาในภาษาอังกฤษ และมีคำว่า Post Stamp ซึ่งหมายถึงเป็นการชำระค่าไปรษณีย์
นี่โอ้โห
นี่เป็นยุคแรกๆนะครับสำหรับใครที่เป็นนักสะสมสแตมป์เชื่อว่าคงน่าจะพอหากันได้บ้างนะฮะ
ค่ะ เนาะ
ราคาตอนนี้ก็น่าจะสูงพอสมควรเหมือนกันเกี่ยวกับสแตมป์ชุดแรก
ค่ะ
ใครที่สะสมนี่ก็ถือว่าเป็นความรู้อีกหนึ่งความรู้แล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็ได้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่แล้วนะครับ